เรามาดูค่า GI ของอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่คุณทานในแต่ละวันกันนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงกลางหรือว่าต่ำนะคะ ถ้าเกิดว่าสูงเนี่ยเกิน 70 ขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยสะสมไขมันนะคะ เพราะว่ากระตุ้นอินซูลินสูงมากๆค่ะ มาดูกันนะคะ มาดูกลุ่มแรกเลยค่ะ เป็นกลุ่มที่มีค่า GI สูงนะคะ ก็คือ 70 ขึ้นไป ก็จะเป็นข้าวขาวข้าวโพดนะคะ ขนมปัง น้ำอัดลม มันเทศนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นต่างๆ คุณทานอยู่ไหมคะ เหล่านี้มีใครชอบอาหารประเภทนี้อยู่บ้างเอ่ย ต่อไปเป็นกลุ่มที่อยู่ในระดับกลางนะคะ ก็คือมีค่า GI อยู่ที่ 56-69 นะคะ ก็จะมีไอศกรีมนะคะ มักกะโรนีนะคะ อันเนี้ยเพื่อนๆเปิ้ลที่มีลูกนะ ผัดให้ลูกกินบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีต ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มะม่วงต่างๆ สับปะรดก็เป็นในกลุ่มที่ GI ระดับกลางนะคะ สุดท้ายอันเนี้ยทานได้เลยนะคะ เป็นกลุ่มของ low GI นะคะ หรือว่าน้ำตาลต่ำนั่นเองนะคะ แต่ก็ควรจะทานเป็นมื้อไปนะ ไม่ควรจะทานในระหว่างมื้อที่เราเว้นช่วงมื้ออาหารเวลาที่เราทำ IF นะคะ ก็จะมีกล้วยหอมนะคะ แอปเปิลถั่วต่างๆ นมจืดนะคะ หรือถ้านมเนี่ยสามารถเลี่ยงได้ก็เลี่ยงให้เป็นนมแลคโตสฟรีจะดีกว่านะคะ มะเขือเทศค่ะ low GI เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ work มากๆ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะ ก็จะเป็นชาร้อนต่างๆ สามารถเลือกดื่มได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ อยากรู้ว่าค่า GI มันคืออะไรนะคะ สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของเปิ้ลได้เลยนะคะ ชื่อคลิปว่าเลือกคาร์บยังไงให้เผาไขมันนะคะ และถ้าใครชอบคลิปแล้วก็ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ในการดูแลสุขภาพคุณสามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์คำถามที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ มาในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ